โอเค เราจะไปดูช่องของคุณอนุชา XD กันเลยนะทุกคน เราจะดูช่องนี้กันนะ ซึ่งคอนเทนต์ของเขาน่าจะค่อนข้างจะดีเลยแหละ ซึ่งช่องของเขาก็จะ อ่า ส่วนใหญ่ลงแนวคอนเทนต์แบบคลิปสั้น ซึ่งคลิปสั้นของเขานั้นเป็นประเภทแบบแอมแบบแนวเล่นเกม อันนี้เป็นวิวสวยๆ สวยอยู่นะทุกคนวิวนี้ สวยมาก เราจะไปแบบไปดูกันเลย คลิปที่ยอดนิยมของเขา จาก จากร่างปกติเป็นไททัน ดูเลย ดู อ๋อ จากร่างปกติเป็นร่างไททัน เข้าใจแล้ว เดี๋ยวลดเสียงกัน เดี๋ยวมันเดินลิขสิทธิ์ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน อ๋อ สปีกเกอร์ก็เป็นไททัน สปีก อันนี้ก็จะเป็นคาเมล่า เอ้ย ทีวีแมน อันนี้ก็จะเป็นคาเมล่าแมน อันนี้ก็ นั่นคอกแมน นี่คือคลิปที่ยอดนิยมของเขา ก็ถือว่าคลิปของเขาค่อนข้างจะดีเลยแหละ เราจะลองดูคลิปล่าสุดของเขา เป็นรูปงง คืออะไรอ่ะ ถือปืนด้วยน่ากลัวนะเนี่ย น่ากลัวนะ น่ากลัว อ๋อ มันเป็นแบบไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนแรกเหมือนจะยิงกัน แต่ก็ไม่ได้ยิง ยืนเต้น ยืนเต้นเฉย ตอนแรกเหมือนจะยิงกัน แต่ว่าดันมายืนเต้น อ้าว โคตรเท่เลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนของคลิปสั้น ส่วนคลิปอื่นเดี๋ยวเก็บไว้ดู อ่า เอาไว้ดู อี พี ต่อไป เขาเรียกว่าช่วง react react ตามใจ react ตามใจตัวเอง นี่คือช่วงใหม่ของผม react ตามใจชอบ
นี่สมชายโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ผมอยากเป็น
อืม โคตรเท่เลยอ่ะคลิปเขา คืออันนี้เป็นแนวแอนิเมชันเหมือนกันหึคลิปอะไรอ่ะ กิจวาเลนไทน์ อะไรนะ เมดิโคตรโกง ตีโคตรแรง โรบอก ทาเรตทาวเวอร์ดีเฟนส์ พี่ตัวละครในฝันผม แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้นะ แต่ แต่ว่าผู้ติดตามของเขานั้นกับของผมมันคนละชั้นกัน ร้อยเก้าสิบ สามสิบสอง สวัสดีทุกคนอยู่ผมเหมือนเดิม ก็แบบ ผู้ติดตามเขากับผมมันคนละชั้นกัน เอาเป็นว่า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับให้ช่องของซันนี่ไม่มีอะไรทำด้วยนะ เพื่อจะได้ถึง หนึ่งพัน ซับ แล้ว เจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย คุณคิดว่าคลิปของผมจะบินไหมครับ มันมีดนตรีหลายช่วงหลายตอนที่เป็นดนตรีลิขสิทธิ์ คุณคิดว่ามันจะบินไหม ถ้าบินก็ช่วยบอกผมด้วยนะ คือแบบเป็นคลิปที่ใช้เวลาทำนานมากกว่าจะนึกคอนเทนต์ออก ถ้าบินก็ผมก็จะไม่ทำคลิปแนว react ตามใจตัวเองแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย